หลักๆเยอะมากเลยยังไม่ออกเลยพี่โคตรเยอะ
แล้วตะกั่วอีกนะ
เอามาแล้ว เนื้อตะกัว เอกมาแล้วโอ้โห โอ้โหอยู่กันหรือเปล่าพี่พี่อยู่กันไหมเอานะครับ300พี่มีเหรียญเดียว นะครับต่ำกว่า 4,500 ผมดีใจด้วยนะครับต่ำกว่า4โอ้โหดูดิ ด้านหลังเต็มคาราเบลเลยเต็มข้อ นะฮะฝังแผ่นทองเสกเต็มข้อเลย2อะไรครับ28อะไร2863หลัก3ตัวโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด 1,500 บาทพี่บอล 1,500 บาทพี่บอล 1,600 1,600 อย่าให้ต่ำกว่า 4,500 นะพี่บ้านฟ้านี่จบกัน 8,000 9,000 เพจใหญ่ๆเลยพี่เอ้ยของจริงของจริงนะครับจบโคตรแพงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ2เหรียญในลังหรือว่าเหรียญเดียวในลังนะครับโคตรแพงนะฮะรายการนี้ 1,700 2,000 บาทครับ 2,000 บาทพี่ชายขอบคุณมากครับพี่นี่คือตะกัวนะครับพี่หนุ่มล้านนาไม่ทันราคาชนนะครับพี่หนุ่มล้านนาราคาชนจะพี่โอ้โห นะครับรวย2ทางไปเลยนะครับเลขรวย2ทางด้วยนะครับ286จะพี่รายการนี้ครับ โยนแล้วนะครับขอบพระคุณที่เมตตากับพี่ 2,000 บาทครับ 2,000 บอมีใครไปต่อไหมจ๊ะพี่รายการนี้พี่ TAN 2,000 ครับโอ้โห 3,000 โดดมาก่อนมาพี่มา 3,000 โดดมาก่อนครับมีเหรียญเดียวนะพี่นะโอ้โหบวยแล้ว พลานี้น้องนิวบวยแล้ว 2,000 บาทครับ 2,000 บาทครับ 2,100 บาทพี่ JIR นะครับโอ้โหอย่าให้ต่ำกว่า 4,500 นะพี่ราคาเบาที่สุดแล้ว 4,500 เนี่ยเพราะว่าบ้านฟ้าเนี่ยเขาจบกันแน่ๆเลยต้องมี 7,000 8,000 พี่นะครับมือใหญ่ๆนะที่เขาเล่นกันนะพี่นะครับโอ้โหแพงมากไม่ได้ว่าพูดเวอร์นะพี่แพงจริงนะครับแพงจริงนะครับ 2,100 ครับ 2,200 ครับพี่ TOM ครับ 2,200 บาทครับพี่ TOM PSUR ไม่ทันนะพี่นะราคาชนจะพี่ 2,300 บาทพี่หนุ่มล้านนาครับ 2,300 บาทพี่หนุ่มล้านนาครับไปกันต่อเลยพี่รายการนี้ลุยกันยาวๆ 2,500 PTOM 2,500 PTOM เอานะครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้เดี๋ยวไปชมกันเลยรายการนี้ 2,500 บาท 3,000 มาก่อนพี่เดี๋ยวนับให้ 3,000 มาก่อนเดี๋ยวน้องนับให้อย่าไปยอมกันครับสนับสนุนไม่ยอมกันจะพี่จ๋ารุยกับพี่ 2,500 บาทครับ 2,500 บาทเอาแล้วราคานี้ เอาไม่ว่ากันจะพี่ใครจะได้ใครจะโดนเดี๋ยวไปชมกันฮะ 2,500 นับ3รายการนี้ 2,500 บาทนับ2ครับโอ้โหไม่ข้าม 4,000 น้องนิวจะล่องใครได้ไปผมดีใจด้วยนะพี่นะรายการนี้ 2,500 บาทนับ1ครับพี่เอานะครับ 2,500 มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาโดดอีกหรือเปล่าครับมีใครจะสู้อีกไหมรายการนี้ 2,500 2,500 ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับศูนย์บิดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่พี่จะเมตตาครับใครได้ผมดีใจด้วยครับรายการนี้มีเหรียญเดียวในลังคือเนื้อตะกั่วผสมชนวนฝังแผ่นทองเสกครับพี่ 2,600 ครับพี่ณัฐพลสวัสดีครับพี่กาลุยครับพี่ 2,600 พี่ PSUR 2,600 PSUR เอานะครับรายการนี้น้องขออนุญาตนับลิงครับพี่ 2,600 บาทส่งสัญญาณนับลิงครับโค้งสุดท้ายดีเลย5วิครับ เลขโค้ด3หลัก3ตัวเลขโค้ด286เลขโค้ด286 2,600 บอถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วน้องขออนุญาตนับ5นับ4เอานะครับตัดสินใจให้ดีๆนะพี่นะนี่คือเนื้อตะกั่วพี่เนื้อตะกั่วผสมชนวนฝังแผ่นทองเสกครับต่ำกว่า 4,500 หวานเจี๊ยบเลยรายการนี้นะฮะ นับ3ครับแล้วผมมีองค์เดียวด้วยนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่พลาดแล้วคือพลาดเลยตัดสินใจช้าคือจบเลยนะครับผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวขอโชคดีจ้ะพี่รายการนี้นับ3ครับนับ2นับ1นับ0ถ้าไม่มีใครมากกว่า 2,600 น้องขออนุญาตจบการประมูลใครอยู่เหนือสัญญาณปอปาจุดรับไปครับพี่เอานะครับใครจะได้รายการนี้ จบไปเลยโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยโคตรเบา เบามากนะครับบ้านฟ้าไม่มีต่ำกว่า 4,000 เลยนะฮะรายการนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยครับขึ้นใครแอดมินหวานเจี๊ยบเลยพี่หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ ขึ้นใครขึ้นใครปอปาจุดไปยัง ปอปาจุดไปยัง 2,800 โอ้โห อย่าบอกนะว่าเป็นพี่โอ๊ตอะ
พี่สุริยันไหม
โอ้โหพี่สุริยันพี่ 3,000 ไม่ทันครับดู VR ที่ เรียบร้อย อือหือ 3,000 ไม่ทันครับ โอ้โห ผมขอโทษพี่ 2,900 บาทครับ พี่โอ๊ตไม่ทันนะ
พี่สุริยันได้ไหม
พี่สุริยันได้พี่สุริยันได้พี่ VRTS อีกรอบนึง นี่ครับพี่โอ้โหดูดิ โอ้มิดเลยครับอย่างนี้ มิดเลย 3,000 ไม่ทันจ้ะพี่ใครไม่ทันน้องขอโทษครับโอ้โหน่าเสียดายมากเลยพี่เอ้ย น่าเสียดายมากๆครับ ไปจ้ะพี่ขอบคุณมากครับพี่ชายเอาไปทักมาหาผมหน่อยครับพี่จ๋าอย่าทำให้มันเสียสิทธิ์โอกาสคนอื่นนะพี่นะ ครับใครได้เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นพี่เต๋าครับพี่เต๋า300ครับ320ทันไหม 320ไม่ทันจ้ะพี่พี่ดีวายไม่ทันพี่ยูเซอร์ไม่ทันพี่ ใช่ไหม พี่เต๋า300อ่ะพี่เต๋าแคปหน้าจอครับ 4K ออกไปแล้วพี่ แบ็คโรเดียม 4K ออกไปแล้วครับจบเบาด้วยพี่ 1,500 เอง อย่าบิดเล่นนะพี่อย่าบิดเล่นนะ พี่เต๋าได้ไปพี่300ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครไม่ทันไม่เป็นไรพี่ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วก๊อปปี้โชว์รายการที่2ครับ ก๊อปปี้โชว์รายการที่2ครับเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วก๊อปปี้โชว์พี่โอ้โหรายการที่26ครับ รายการที่26นี่คือรายการก๊อปปี้โชว์เหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำหลังทองคำเลยเหมือนมากๆพี่ดูดิ โอ้โหเลขโค้ด739ด้วยเลขโค้ด739 400 บาทครับ400 บาทครับอย่าให้ต่ำกว่า800นะพี่นะหวานเจี๊ยบเลยนะรายการนี้400 บาทพี่เต๋ามีใครไปต่อไหมครับ400แล้วก็400 450พี่สุธีครับนี่คือรายการก๊อปปี้โชว์รายการที่2ครับคือรายการ 2K นะครับพื้นเงินองค์ทองหลังทองครับพี่ดูดิ โอ้โหต่อโค้ดตีศูนย์ต่อโค้ดพลาหูอมจันทร์รายการนี้450ครับ500 บาทพี่อภิรัตน์ครับ500 บาทพี่อภิรัตน์ครับ460ไม่ทันครูกิจไม่ทันจะพี่ราคาชนนำขึ้นมาที่500พี่อภิรัตน์นับ3นับ2นับ1ครับรายการนี้520พี่สุธีไม่ยอมรายการนี้นับหนึ่งไปเลย600 บาทสนับสนุนไม่ยอมกันจะพี่600 600 600นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1นับ0จบไปเลยเรียบร้อยค่ะจะเข้าเส้นชัยเดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โห พี่เอ๋ยนะครับเหมือนมากๆเลยรายการนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ600 บาทครับเรียบร้อยจ้ะพี่600บอครับ650พี่บอย650พี่บอยโอ้โหแม่นมากเลยพี่บอยอย่างแม่นเลยพี่อ่ะไปครับดูดิสวยมากเหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำหลังทองคำเลยนะครับเหมือนรายการที่2มากๆ700 บาทครูกิจไม่ทันครับพี่ ครูกิจไม่ทัน700อ่ะไปกันต่อครับใครจะเลือกกล่องเชิญได้เลยจ้ะพี่มาเดี๋ยวผมให้แอดมินเขียนไว้ให้ครับ